พอเข้ามาค่ะก็จะเห็นว่าคนเยอะมากเลยมันเหมือนแบบว่า คนช่วงนี้อาจจะต้องการอะไรที่มันฮีลใจ
รู้สึกดีใจเนาะแล้วก็ตื้นตันใจเพราะว่าจริงๆผมเรียนจิตวิทยาการปรึกษาอยู่ป.โทที่จุฬาครับเรื่องสุขภาพจิตมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเรามากใช่ไหมพอเราเห็นอย่างนี้เราก็แบบ ดีใจเนาะที่เห็นงานแบบนี้เห็นคนมาเข้าร่วมเยอะแล้วก็ พอได้ลองทำกิจกรรมแล้วก็เอ้ยมันได้สะท้อนตัวเองจริงๆ
ผมมองว่างานนี้ค่อนข้างจะ impact กับกลุ่มของแบบเพื่อนผมอะไรเงี้ยครับมากบางคนที่แบบ sensitive อยู่แล้วหรือว่าแบบมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยงานนี้ผมคิดว่าจะช่วยฮีลใจได้มากครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย คือเพื่อนชวนมาค่ะ ว่าเป็นงานเกี่ยวกับ ฮีลใจนะ คือเราชอบงานพวกนี้อยู่แล้ว เรารู้สึกว่าการที่เราทำงานมา เราเหนื่อยกับทุกอย่างมาแล้ว เราก็เลยอยากจะมาฮีลใจตัวเองกับงานงานนี้
จริงๆวันนี้มาเพราะว่าอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
พอมาแรกๆค่ะ ก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าให้ทำกิจกรรมอะไร แต่พอ ทุกอย่างที่ให้ทำเนี่ยมันสื่อสารกับเราหมดเลยว่า ทุกวันนี้เราทำอะไรให้คนอื่นบ้าง ไม่ว่ากับการกระทำคำพูดหรืออะไรก็ตาม มันสะท้อนเราหมดเลย
มันทำให้เราได้เข้าใจคนอื่น เข้าใจตัวเอง แล้วก็ได้รู้จักตัวเองจริง ๆ ว่าท้ายที่สุดแล้วต้องการอะไร
เขาก็ยังบอกเราอีกว่า แล้วเราควรจะไปยังไงต่อดี เอาตัวความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เราตระหนักได้ครับจากตัวกิจกรรมนี้ไปพัฒนาต่อยอดตัวเราอีกทีหนึ่ง
ประทับใจงานของอาสาค่ะ ที่เป็นอาสารับฟังอะค่ะปลดความทุกข์ของเราได้ดีเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะ
หนูได้ ปลดปล่อยความรู้สึกของหนูออกมาทั้งหมดที่หนูไม่กล้าพูดออกมา ไม่มีใครรับฟังหนู เป็นคนคิดมากแล้วก็ไม่ได้รักตัวเองขนาดนั้น แต่พอพี่สตาร์เขาให้คำแนะนำ มันก็เลยให้ความรู้สึกที่แบบว่าเราควรกลับมาหันมารักตัวเองบ้าง เพราะปกติก็รักแต่คนอื่นไม่เคย มารักตัวเองเลย
กิจกรรมที่หนูเข้ามันชื่อว่า Relationship ใช่ไหมคะ ก็คือกิจกรรมที่หนูจะได้พูดคุยกับคนแปลกหน้า และได้เข้าใจถึงอุปสรรคและเป้าหมายชีวิตของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะคะสำหรับหนูนะ แค่เริ่มแค่การได้คุยกับคนต่างอายุ แล้วก็คนที่เป็นคนแปลกหน้าค่ะ ก็ได้ซึมซับถึงความรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วคนในสังคมเราอ่ะ แบบเขามีอุปสรรคที่มันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วทุกคนมันไม่ใช่แค่ไม่เหมือนกันแต่ทุกคนล้วนมีอุปสรรคของตัวเองมันทำให้เหมือนรู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้นแบบเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกมีอุปสรรคอยู่อะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราเป็นคนเดียวที่สู้กับโลกใบนี้อยู่มันมีหลายๆคนที่เขาเป็นเหมือนเราเขาแค่ไม่ได้พูดออกมาแล้วเหมือนพอได้ทุกคนได้ลองพูดของตัวเองออกมาเหมือนแบบมันได้ปลดปล่อยอะไรในใจนะคะอย่างแบบเพื่อนหนูคนนึงอะเขาร้องไห้เลยในแบบการพูดคุยสนทนาครั้งนั้นรู้สึกว่ามันทำให้หนูรู้สึกเข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆแล้วสังคมเราอ่ะมันต้องการความเปิดเผยบ้างมันต้องการพื้นที่ที่แบบที่ทุกคนจะสามารถพูดคุยอะไรจิตสิ่งเปราะบางในใจอะไรบางอย่างไปเพื่อที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ
กิจกรรมที่ชอบก็คือเป็นกิจกรรมจัดดอกไม้ค่ะ มันจะมีดอกไม้หลายชนิดมากๆเลย ทุกอันสวยหมดเลย ก็ได้รู้สึกเหมือนแบบก็เหมือนคนเราเลยเนาะมันก็แบบแตกต่างกันเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย แล้วหนูก็ชอบที่เหมือนพอเข้าไปข้างในค่ะ มันจะมี โค้ดต่างๆในแต่ละดอกไม้แบบในแต่ละแจกันที่ให้เราจัด ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆคนเราอ่ะมันก็เผชิญเรื่องมาไม่เหมือนกันเลยเนาะ ก็เลยทำให้แบบไม่มีใครเหมือนกันเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะมีคนแบบเดียวกับเราอยู่หนูก็จะไปเห็นดอกไม้ที่หนูเลือกในแจกันเหล่านั้นอยู่ดีแล้วหนูก็ชอบที่มันลึกเข้าไปอีกว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่ให้เราติ๊กว่าเราผ่านอะไรมาบ้างแล้ว แบบเราใช้อารมณ์แบบไหนเราใช้สถานการณ์แบบไหนในการผ่านสถานการณ์ต่างๆมา แล้ว มันก็ เหมือนเราใช้เกือบทุกอย่างเลยที่มีอยู่ในนั้น มันมีทั้งการป้องกันตัวเอง มันมีทั้ง การร่วมมือ มันมีทั้งการไหลลื่น มันมีทั้งหมดที่เราผ่านมาในชีวิต ซึ่ง มันเหมือนมันได้ย้อนกลับไปหาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมที่ชอบมากๆเลยเมื่อกี้แบบ รู้สึกดีมากกับห้องจัดดอกไม้ ตอนที่เลือกดอกไม้อะ มีความลังเลหลายๆอย่าง ยอมรับว่าเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ตอนที่เลือกดอกไม้ก็เลือกจาก แว็บแรกที่เห็นเป็นดอกไม้ที่ไม่ได้สวย ไม่ได้สดใส แล้วก็ตอนที่เดินเข้าไปในห้องอะ น้ำตาจะไหล <laughs> เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าชีวิตเราอะแต่ละวันเจออะไรบ้าง แจกันแต่ละแจกันอะเหมือนบอกเราในทุกๆวันว่า มันคือสิ่งที่เราต้องเผชิญและข้ามมันไปให้ได้ มันมีแจกันใบหนึ่งที่ทัดใจเรามาก บ้านไม่ใช่ safe zone เรา เป็นแบบนั้นแต่เราไม่สามารถพูดออกมาได้ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเสียบมันไปได้เหมือนกัน เพราะว่าณตอนนั้นณจุดตรงนั้นน่ะมันมีเรื่องอื่นที่หนักสำหรับเรามากกว่า แต่ที่ทัดใจมากที่สุดก็คือ เราเพิ่งรู้ว่า ข้อความตรงนั้นน่ะไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่เผชิญกับมันอยู่ ในแจกันใบนั้นน่ะมันแน่นไปด้วยดอกไม้ นั่นแปลว่าไม่ได้มีเราคนเดียวนะ ที่เผชิญปัญหานี้อย่างโดดเดี่ยว อันนั้นคือแบบรู้สึกแค่ว่าแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วว่าฉันไม่ได้เดินโดดเดี่ยวบนปัญหานี้คนเดียว
คือเริ่มแรกเขาจะให้สแกน QR code ก่อนว่าให้เราเลือกใส่วันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็วันที่เราคิดว่าเราควรจะเสียชีวิตเนาะ เรามาดูว่า ระดับวันที่เราจะเสียชีวิต อีกกี่วัน ระดับ การอยู่อีกกี่วันอะไรเงี้ยเราก็ได้ประมาณ 6,000 กว่าวัน ทีเนี้ยเขาให้เราคิดแล้วว่าไอ้ 6,000 กว่าวันอะ เราควรจะคิดกับตัวเรายังไงเราดำเนินการต่อกับชีวิตเรายังไงต่อเสร็จปุ๊บไปกดกระชับปองอีกก็ได้คำมาว่า ต่อไป ในวันพรุ่งนี้ที่เราเดินทางออกจากบ้านเนี่ย เราจะประสบอุบัติเหตุสมองตายและค่อยๆตาย ไปทีละส่วนของร่างกาย ทีเนี้ยพอเจอคำนี้มันสะท้อนกลับมาหาเราว่า ถ้าเราตายไปโดยที่เราเนี่ยเรามานอนเป็นผักเป็นปลาอย่างนี้ แล้วคนข้างหลังเราล่ะ เขาจะเป็นยังไง พ่อแม่คนที่ดูแลเราคนที่รักเราอ่ะเขาจะทรมานใจขนาดไหนแล้วทุกวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วหรือยัง เรามีสิ่งที่เราจะบอกเขาอีกไหมหรือยังไม่ได้ทำ มันกลับมาหาเราหมดเลยค่ะอยากให้เราเหมือนกับเราคิดอีกว่าต่อไปเนี้ยเราควรจะทำ ยังไงกับชีวิตเรา
ละครเวทีฉากสุดท้ายของชีวิต มันทำให้ผมได้ส่องเรื่องของชีวิตหลังความตาย ฉากสุดท้ายอยากให้ ตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขไหม อนุญาตให้ตัวเองได้ กลับไปรับผิดชอบกับคนในชีวิต ที่รู้สึกว่าละเลย ให้ เคลียร์ให้จบ และจบด้วยความสุข และจบด้วยความที่แบบไม่มีอะไรที่มันค้างคาแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีความคิดที่เห็นต่างกัน หรืออาจจะมีความเข้าใจที่แบบชุดความเข้าใจที่มันไม่เหมือนกัน แต่สามารถไปต่อได้ สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และสามารถทำให้ เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่นโดยที่ไม่ยึดติดกับความคิดตัวเอง แล้วก็ไม่ตัดสินตีความด้วยครับ
เราไปเข้า เวิร์กช็อปเกี่ยวกับ
ให้ ไขใจ
อ่า ไขใจใช่ว่าเออก่อนตายเราแบบจะยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เรา
ไขชีวิต
รู้สึกว่าเออความตายมันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวเรามากเราก็ควรที่จะตระหนักว่าเออเราจะตายนะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะค่ะอยากทำอะไรให้รีบทำพรุ่งนี้อาจจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ารอบหน้าเป็นไปได้อยากจะได้แบบพื้นที่ที่มันกว้างกว่านี้หน่อยแล้วก็จัดทุกอย่างในชั้นเดียวกันเลยครับที่จัดงานมันยังเดินแปลกๆอยู่ก็คือเราเดินตรงนี้ไปเสร็จแล้วอ่ะตรงนี้มันมีที่บังที่กั้นแล้วมองไม่เห็นนะครับเราจะต้องแบบเดินไปฝั่งนึง แล้วมันอาจจะทำให้คนงงๆนิดนึงครับอย่างเช่นชั้น2ผมก็ไม่รู้มีชั้น2จนกว่าผมจะแบบอ่านป้าย information นะครับ
จริงๆก็คือสิ่งที่ทำมันก็ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่า มันเดินยากไปนิดนึงหนูอยากให้มันแบบเดินง่ายกว่านี้อีกนิดนึงแล้วก็อาจจะแบบ วันนานขึ้นอีกนิดนึงคนจะได้ไม่ต้องถมกันมาวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ตัวกิจกรรมอะครับมีระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่า ตอนเนี้ยเหมือนเรามีแค่2วันแล้ว ตัวกิจกรรมเองอะครับมีระยะเวลาที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานิดหนึ่งคนที่เข้าร่วมกิจกรรมบางทีอาจจะเข้าได้ไม่หมดแล้วก็อาจจะไม่ได้ เข้าไปในทุกกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้มีห้องร้องไห้บางทีมันอยากที่จะแบบปล่อยอารมณ์นี้ออกมาแต่ว่าด้วยความที่บริบทมันต้องเดินไปตลอดเงี้ยมันไม่ได้มีที่ให้เรานั่งหรือว่าได้มีที่ให้เรา process อารมณ์ตัวเองของเราเงี้ยครับถ้าเกิดมีห้องให้มานั่งร้องไห้ด้วยกันไม่จำเป็นต้องเป็น private ก็ได้มานั่งร้องไห้ด้วยกันหรือว่า มันก็อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกันเนาะกับคนที่ร้องไห้อยู่ในห้องเดียวกัน ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมีอันนั้นมันก็น่าจะดี เป็นงานที่เหมือนให้พื้นที่ในการที่จะมาดูกลับมาดูตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองครั้งหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วโลกมันเดินไปเร็วเนาะ แล้วบางทีเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเฮ้ยมาดูว่าจริงๆแล้วข้างในเรารู้สึกอะไรหรือว่าเราต้องการอะไรหรือว่าชีวิตเราจะไปยังไงดีเราแค่เดินทางไปตามกระแสที่โลกมันพาเราไป พอมีกิจกรรมพวกนี้มันก็จะทำให้เราเห็นว่าเอ้ยแล้วจริงๆแล้ว เราต้องการอะไรกันแน่หรือว่าเราจะเดินไปทางไหนกันแน่มันเป็นทางที่เราเดินไปหรือเปล่า
จริงๆแล้วเรื่องนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนในวัยนี้ทั้งเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นจนวัยทำงานน่ะเรื่องปัญหาสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่คนหลายๆคนมองข้ามเนาะถ้ามีคนที่ใส่ใจแล้วก็มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆมีนักจิตวิทยามีคนมาให้คำปรึกษาอันนี้ปุ๋ยมองว่าเป็นเรื่องที่เหมาะกับสังคมสมัยนี้มากๆเลยอยากให้จัดบ่อยๆค่ะ
ถ้ากลุ่มคนที่เป็นอายุในช่วงวัยรุ่นนะคะที่ ถ้าเขาได้สามารถมางานแบบนี้ค่ะเขาก็อาจจะได้อะไรที่เป็นการตกผลึกเล็กๆน้อยๆกลับไปค่ะ เขาก็จะสามารถเข้าใจในตัวเองได้มากขึ้นค่ะจากงานประเภทนี้ค่ะ
ดีมากเลยนะผมชอบมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหลายๆคนที่ ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มาทำกิจกรรมต่างๆได้มาเข้าใจตัวเอง กับชีวิตจริงๆผ่านกิจกรรมเหล่านี้
ยิ่งมาจัดในตัวเมืองเนี่ย มันยิ่งดีเพราะหนูรู้สึกมันแบบมันมีความ ภาษาอังกฤษหนูรู้สึกว่ามันมีความ ironic ค่ะมันมีความ ตรงกันข้ามอย่างหนึ่งคือคนในเมืองเนี่ยเขาดูมีความสุขกันหมดเขาดูใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบรวยแบบดูดีไปหมดเลย แต่พอเรามาจัดงานที่มันเปราะบางเนี้ยมันแบบมัน contrast กันพอ get ไหมคะมันเหมือนแบบ เออมันดีอ่ะมันเป็นอีกพื้นที่ที่หนึ่งที่แบบคนที่เราใช้ชีวิตเร่งๆอยู่ตลอดเนี่ยบางครั้งเขาก็ได้มา slow down แบบพักผ่อนกับจิตคิดอะไรกับตัวเองด้วยในงานนี้อะค่ะ
ปีหน้าอยากให้จัดอีกค่ะ <chuckles>
ใช่ มันดีมากๆเลยอะค่ะอยากให้จัดอีกอยากให้ มีงานแบบนี้อีกจะได้แบบบอกเพื่อนๆรอบตัวคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
ใช่ มัน
มันน่ามาจริงๆ
เนาะมันดีแล้วมันคือเดินทางเราก็เดินทางแต่เรากลับด้วยความที่แบบรู้สึกอิ่มเอมรู้สึกแบบไม่ได้เหนื่อยเลยเหมือนมารับพลังงานบวกๆอะค่ะ เออรู้สึกดี happy มากๆ